ซื้อสลากออมสินพิเศษ 2 ปี 18 ล้านบาท การันตีถูกรางวัลทุกงวดรวมผลตอบแทน 507,600 บาทนะครับ ถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ โดยสลากออมสินพิเศษ 2 ปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับลุ้นรางวัลนะครับ มูลค่า 30 ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ฝากได้เลยวันนี้ที่ธนาคารออมสิน ทุกสาขาหรือผ่านแอป MyMo ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ อายุสลาก 2 ปี สิทธิการถูกรางวัล 24 ครั้ง หน่วยละ 100 บาท ฝากครบ 2 ปีได้รับ 0.9 บาทต่อหน่วยนะครับ หรือร้อยละ 0.45 ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ 6 เดือน หักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ 2 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ฝากขั้นต่ำนะครับ 100 บาทหรือ 1 หน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ 2 ปี โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับ ยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ 30 ธันวาคมนะครับ และเดือนพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเอง แล้วก็จุดหยุดจะจำหน่ายในวันที่ออกรางวัล การรับรางวัล โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลักหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัล ควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้น ดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ 3. รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน 3 คน 4. ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 30 ล้านบาท รางวัลที่ 2จำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3จำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 4จำนวน 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5จำนวน 15 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวจำนวน 1 รางวัล รางวัลละ 800 บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่ 1 และรางวัลที่ 2 เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอัตราดอกเบี้ยครบอายุนะครับฝากครบ2ปีได้รับดอกเบี้ย 0.9 บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย ต่อปีคือ 0.45% ต่อปีเวลาถอนคืน จะได้รับนะครับ100 บาท 90 สตางค์นั่นเองนะครับสามารถที่จะดูการออกรางวัลนะครับถ่ายทอดการออกรางวัลได้ นะครับในวันที่1ของเดือนโดยถ่ายทอดผ่านออนไลน์นะครับตั้งแต่ 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 10 นาทีนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปี18ล้านบาทจะได้รับ 180,000 หน่วยนะครับ การันตีถูกรางวัลนะครับเลขท้าย4ตัวเลขละ800บาทจำนวน18หมายเลข800คูณ18ก็ 14,400 บาท 14,400 บาทคูณ24ก็ 345,600 บาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท90สตางค์คูณ 180,000 หน่วยก็เท่ากับ 18,162,000 บาทการันตีถูกรางวัลทุกงวด 14,400 บาทคูณ24ก็ 345,600 บาท 18,162,000 บาทบวก 345,600 บาทเป็น 18,507,600 บาทนั่นเองนะครับเอาเฉพาะผลตอบแทนดอกเบี้ย 162,000 บาทบวกผล ที่ถูกรางวัลนะ 345,600 บาทเป็น 507,600 บาทนั่นเอง ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะครับและกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปต่อไปกับตัวซื้อสลากออมสินพิเศษ2ปีจะได้ผลตอบแทนโดยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง